ผมแค่อยากจะลองสัมผัสมันดู
ฉันล้มแล้วลุกได้ แต่พวกที่ดูถูกคนอื่นมาทั้งชีวิต ไร้ยางอาย คุณกำลังเคาะอะไรอยู่
ผมไม่ได้เคาะ แค่มาเช็คชีพจรตลาด มันยังไม่ตาย ยินดีด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับป้า เรื่องซุบซิบนี่ ผมโดนมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้แตะอะไรเลย
Just want to try touching it.
You are exaggerating, you idiot. You don't know how he touched it.
I only touched it a little. Brother, brother.
ไม่ได้โดนหมัด แต่โดนตาข่ายสวรรค์ ไม่กลัวทั้งตลาดเหรอ กลัว แต่กลัวการไม่ทำอะไรแล้วยังโดนด่ามากกว่า
เดี๋ยว นี่คือพิธีจริง ออกไป ผมไปได้ แต่ขอผมได้สัมผัสความจริงก่อน ที่นี่เดือดร้อนเพราะคำพูด ไม่ใช่เพราะมือ
ว้าว CG แพง อยากมีเรื่องเหรอ
เปล่า แค่อยากได้ที่หายใจ แต่ตลาดมันแน่น
ไม่กลัวชาวบ้านในตลาดเหรอ
ผมกลัวนะ แต่ผมกลัวการที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วยังโดนด่ามากกว่า
กูก็รู้ว่าเงินมันซื้อความจริงใจไม่ได้ เจ้าพูดก็มีเหตุผลนะ
ถ้าไอมีไข้สูงมาหาหนูสิคะ